สุขีมันเสมอมันเครือเก่าพี่น้องสุขีมันเสมอมันเครือเก่ายามมื้อแลงให้มันเดายามมื้อเช้าให้มันแทง นะครับงวดประจำวันที่สิบหกมื้ออื่นเลขสิออกแล้วนะครับมื้อนี้ ผู้ใดติดตามห้าน้อยก็คงจะได้อยู่นะครับศูนย์ ศูนย์เจ็ดออกสองรอบ แล้วก็ศูนย์สองรูดศูนย์มื้อนี้เลยประมาณ สามสี่ รอบนี่แหละนะครับอ่ะ เอา ว่าสิบ่อ้างก็ได้อ้างนะครับ มื้ออื่นเลขไทยได้บัดที่นี่ เลขไทยละออมสินไล่สดตอนมื้อเช้านะมื้อเช้าจังเบิ่งออมสินเด้อ ออมสินรอบก่อนนี่ได้หกหกกับเก้าเก้าครับ สำบาย สำบาย นะมื้อนี้ เอาเลขไทย เลขไทยเป็นเลขฝันซะไป เอาเป็นเลขฝัน อีเมีย อันเราไปนอนอยู่โรงพยาบาล เป็นคนมักสวดมนต์ซุมื้อแผ่เมตตาท่องอิติปิโสร้อยแปดจบท่องซุมื้อซุมื้อซุมื้อซุคืนนะครับก่อนนอนเพิ่นก็เลยฝัน ฝันดีวันทั่วไปนะครับเอ่อฝันว่า อัน ไปถวายน้ำพระ นะครับไปขนน้ำพระ พระเพิ่นก็บอก เออ แล้วก็ฝันอีกสามตัวนี้อีหยังกันเนาะ เอาเขียนเป็นตัวเลขเลยแล้วกันเดี๋ยวเวลามันสิเบิดก่อน <laughs> สิมันเล่าความฝันสู่กันฟังมันสิบ่แล้วง่ายเอาเขียนเป็นตัวเลขเลยเพราะเป็นแนวทางเด้อข่อยสิเขียนกระดาษแผ่นนี้ว่า อีเมียฝัน อีเมียฝัน แต่เราก็ฝันคิวอยู่เด้เราฝันคิวอยู่นะครับ พอได้เป็นแนวทาง เออ นะครับเลขอีเมียฝัน สามตัว สามตัวเด้อ สิเขียนให้ นี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง สามตัวชุดหนึ่งสองตัวชุดหนึ่ง นะครับแล้วก็เลขเล่ามักเลขเตียง เลขเตียงงวดแล้วนะมันออกไปแล้วสี่สอง งวดนี้แล้วย้ายเตียงมา หนึ่งศูนย์แล้วก็ เลขเล่ามักนะครับห้าศูนย์ ห้าหก เอาเบิ่งเด้อเลขสามตัวกับเลขสองตัว นี่เลขอีเมลเราฝันได้ นะครับเลขอีเมลเราฝันได้หกเจ็ดสาม นะครับเลขเตียงเนี่ยหนึ่งศูนย์ แล้วก็เลขมักเล่าห้าศูนย์ห้าหก เอาเอามาฝากเท่านี้ มืออื่นวันที่สิบหกจังพ่อกันออมสิน ไล่สดตอนเช้าสวัสดีครับโชคดีโชคหมานกดไลค์กดแชร์ได้ถูเท่านี้ละไปก่อนสวัสดี